สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำพูนฟ้าใส Channel นะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆ ท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีสับปะรดนะคะ มาส่งคุณยายกับน้องช้างนะคะ ที่แม่ควานได้ทำการไลฟ์นะคะ สมทบทุนนะคะ คะแนนนะคะ ซื้อต้นสับปะรดนะคะ ให้คุณยายกับน้องช้างของเรานะคะ ที่แม่ควานได้สั่งไปนะคะหนึ่งคันรถนะคะ หนึ่งคันรถกระบะนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าก็นะคะ 3,500 คะแนนนะคะ ตอนนี้ก็มาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> น้องลำพูน สวัสดีค่ะก่อนเร็ว <laughs> นี่นะคะ วันนี้ก็อากาศดีนะคะ มีแดด คุณยายไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ก็ไปดูต้นสับปะรดนะคะ ของคุณยายของเรามาแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่นะคะ หนึ่งกองนะคะ ก็ใหญ่อยู่เยอะอยู่นะคะ ก็ 3,500 คะแนนนะคะ เป็นรถกระบะนะคะ เราก็สั่งทีละหนึ่งคันรถกระบะเล็กนะคะ ก็อยู่ที่ 3,500 คะแนนนะคะ ก็กองนี้นะคะ ก็ทานอยู่ได้ประมาณ 5 วันนะคะ 5 วัน ก็ทานคะกับต้นหญ้านะคะ นี่ค่ะ ต้นหญ้า ทานคะกันนะคะ ต้นหญ้ากับต้นสับปะรดนะคะ ก็ครอบครัวของน้องลำพูน คุณยายฟ้าใส พี่บุญมีนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณ คุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ ช่วยสนับสนุนผลไม้คุณยายกับน้องๆ นะคะ ให้ได้มีทั้งคะแนนซื้อต้นหญ้าต้นสับปะรดนะคะ ให้น้องช้างได้ทานในทุกๆ วันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองร่ำรวยเงินทองยิ่งๆ ขึ้นจ้า สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ้า ขอให้บุญบารมีน้องช้างนะคะ หนุนนำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องลำพูน คุณยายฟ้าใส พี่บุญมีของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ